เสือดำ
วันนี้ต่อย108
อ้าวทำไมถึงต่อย108ซะล่ะ
ปล่อยต่อยครับ วันนี้มาแทน
ใครมาแทนนะ
ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลยเหรอมาแทนกี่วันนะครับ
รู้ตัวเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
วันก่อนครับ
วันก่อนตอนแรกมีรายการไหม
อ๋อ
ต่อยวันที่9ครับ
วันที่9เดือน5อันนี้ขยับมาต่อยก่อนก็ต่อยวันที่26เดือน4นะเป็นไงบ้างยก5มีเสียวหน่อยนะ
ยกนิดหน่อยครับ
จุกไหม
ยกนิดหนึ่งครับ
จุกนิดหน่อยนะ
ไปโดนหมัดนะ
โดน
โอ
หมัด้ต้องอยู่มุม
เหรอจุกนิดหน่อยนะถ้าเกิดโดนยกสี่เป็นไงบ้างอะ
ก็
น่ากลัวไหม
น่ากลัวอยู่ครับ
เห็นว่าวันนี้ลูกไปด้วย
ครับ
ไหนลูกเอามานี่หน่อย มานี่หน่อยนี่ลูกมาด้วยฮะนี่โอ้นี่คือลูกเสือดำนะฮะนี่ฮะลูกเทพด้วยเสือดำนี่วันนี้อันนี้คือเราเลี้ยงมาเรา
ผมครับผม
อ๋
ลูกสาวครับ
อลูกสาวของพี่ใช่ไหมฮะพามาเชียร์ เสือดำ
ใช่ครับ
เหมือนกับถือเคสถืออะไรไหม
ใช่ครับไปไหนก็ต้องพาไปด้วยครับ
เหรอ
ครับผม
เคยเวลาเขาชกนี่ต้องพามันมาเชียร์
มาตลอดครับ
โอ้มาตลอดนะชื่ออะไรฮะนี่
น้องซับมณีครับน้องซับมณีครับ
ฮะ อุ้ยน้องซัมมณีด้วยโอ้ยนี่ฮะเป็นไงบ้างวันนี้เรามองไปเห็นซัมมณีไหมเขามาเชียร์ทุกไฟต์เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหนี่เสือดำมา เอาฝากติดตามหน่อยเสือดำมา
ฝากพี่น้องชาวยโสธรช่วยเชียร์เสือดำด้วยครับ
เสือดำนี่ฮะวันนี้พาน้องมาน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องนะแต่เป็นลูกพี่เนาะ
ใช่ครับ
ซัมมณีครับฝากติดตามเสือดำหน่อยครับพี่
ฝาก FC ทุกคนช่วยติดตามเสือดำด้วยนะครับ
ครับผมงวดหน้าชกนี่ พาน้องซัมมณีไปด้วยอีก
ไปไหนไปกันครับ
ไป กันเลย
ครับผม
โอ้โหมีความผูกพันกันเนาะเสือดำนะเอาล่ะครับนี่ฮะอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
17 ปีเองจังหวัดไหน
ยโสธรครับ
พูดภาษาอีสานบ้านเราได้ไหม พ่อได้บอกละ
ก็ได้ ก็ได้ครับ
ขนาดเลย
พ่อได้ยินน้องบอกละ
งั้น
<laughs> เอาบอกละว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยเอา
ครับผม
บอกพี่น้องชาวยโสเนี่ยเอา
พี่น้องชาวยโสธรสายเชียร์เลยครับผม
บุญบังไฟมือไหนบอกละ
เป็น
ไอ้เทไปเที่ยวมึงนะมึงเขาหยุดบังไฟฮะ
18
18 19
เอ้าเดือนไหนนี่
เดือนหน้า
เอ้าเดือนหน้านี่บ่ผมแม่นี่บังไฟแสนน่ะเนาะเอานี่ฮะลูกหลานชาวยโสธรนะครับนี่ฮะรองทัพมณีมาด้วยครับ
แม่ครับ